โครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนรอบใหม่ครับ เปิดให้ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม รับรหัสขอสินเชื่อได้แล้ววันนี้ครับ เริ่มแล้วนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตน ม สามสิบสาม นะครับ รอบใหม่ที่สำนักงานประกันสังคมร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ เพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกันตนได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองมากขึ้น ซึ่งโครงการนี้เองครับให้สิทธิ์ในการให้ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม เนี่ยที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หก เดือน สามารถใช้สิทธิ์ไถ่ถอนจำนองที่อยู่อาศัย หรือว่ารีไฟแนนซ์ครับ รวมไปถึงลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยบัญชีเงินกู้ ที่กู้อยู่กับธนาคารอาคารสงเคราะห์ในอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับ ปีที่ หนึ่งถึงห้า เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
ผู้ประกันตนค่ะสามารถขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All หรือ จี เอช บี All Gen ได้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่าน จี เอช บี Buddy ใน ไลน์ แอปพลิเคชัน จากนั้นค่ะนำรหัสที่ได้รับมาประกอบการยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ